โอเคครับ ก็คราวนี้นะครับเราจะมาลงในส่วนของหน้า detail กันแล้วนะครับ ก็ในตัวเวิร์กช็อปที่ทำก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของ Next.js App Router เนี่ยที่หน้าหลักนะครับก็คือตรง Home อย่างนี้เนอะนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ พอยืดนะก็ responsive ให้นะครับ แต่พอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมจะส่ง ID นะครับของเจ้าตัวหนังเรื่องเนี้ยเข้าไปแบบนี้นะฮะ ซึ่งในหน้า Movie Detail นะครับ เราจะทำการแสดง detail ง่ายๆ เบื้องต้นก่อนเราจะทำการดึงเจ้าตัวเขาเรียกว่า ID นี้ขึ้นมาได้ไงนะครับ ก็เบื้องต้นเลยเนี่ยเราสามารถทำเป็นลักษณะเขาเรียกว่า prop ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเราจะทำการรับตัว param เข้ามาครับ แบบนี้นะครับเป็น string อันนั้นตรงนี้ก็ทำการทำเป็น param ได้เลยนะครับ เป็นชื่อเฉพาะมาเลย อันนั้นนะครับผมจะทำการ debug ให้ดูก่อนว่าผมสามารถดึง param ได้นะครับแล้วก็ dot ตรงนี้เนี่ยต้อง dot id นะครับ คือต้องสอดคล้องกับเจ้าตัวชื่อนี้นะครับ พอดีตรงนี้ผมใส่นี่ใส่ไปนี่แล้วกันนะครับ จะได้ง่าย ก็จะเห็นว่าดึงมาได้แล้วนะครับ สอดคล้องกันเลยนะฮะ ชึบเห็นไหมนะครับทำไมนี่ไม่มาแป๊บนึงนะครับ ขอ refresh สิขอดึงยิงใหม่นะครับปุ๊บมาละกี้มันอาจจะเพี้ยนๆอยู่นะครับผมลองกดใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้โลโก้ให้มันวิ่งมาที่หน้า root แล้วกันชึบมานะครับ ตัวเลขตรงกัน ก็ขออนุญาตแก้ตรง layout นะครับ ตรงนี้ให้มันวิ่งเข้ามาที่หน้า root แล้วกันนะครับ ก็รู้สึกจะเป็นตัวนี้มั้งตัวไอคอนนะครับไอตัวรูปภาพ ก็ให้มันวิ่งมาที่หน้า root กดชึบชึบได้นะครับ คราวนี้เราก็คงจะเริ่มทำ UI กันละคร่าวๆนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมคงทยอยก๊อปนะครับ ก็ผมจะขออนุญาตสร้างเป็นตัวแปรพักก่อนแล้วกัน ที่ถึงเจ้าตัวเหมือนกับ ID นะครับ เข้ามาแต่ว่าตรงนี้น่าจะต้องเป็น ID นะครับพอดีต้นแบบผมไม่ใช่ ID ถัดมาต่อนะครับ ก็ในกรณีนี้นะครับ ก็ผมจะมีในส่วนของรูปภาพ image path นะครับ แล้วก็การ fetch ตรงนี้ผมขออนุญาตที่จะก๊อปมาเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับก็อันนี้ awake นะครับ ก็ต้องมี async อันนี้คือ image path เหมือนที่เราดึงในหน้าแรกนั่นแหละนะครับ แล้วก็ทำการ fetch นะครับ อันนี้ก็จะเป็น fetch ส่วนของเขาเรียกว่า detail ของหนังนะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น ID นะครับ ก็วิ่งเข้ามา ID อันนี้ก็ key เหมือนเดิมนะครับนะโอเคป่ะนะครับคราวนี้เนี่ยเบื้องต้นก่อนนะครับ เราสามารถตั้งให้มันเขาเรียกว่า caching แบบที่คือโดยปกติเนี่ยมันจะ caching ให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าเอ้ยมันผ่านไปมาสัก10วิเนี่ยให้ทำการเคลียร์ caching นะ เราก็สามารถใส่ตัวเลขนี้เข้าไปนะครับ ว่าอีก 10 วิเนี่ยให้ทำการดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ มันจะได้แบบไม่ต้องแบบ cache ตลอดเพราะบางทีเรามีการเปลี่ยนแปลงรูปเนี่ยนะครับ มันอาจจะเขาเรียกว่า ไม่สามารถที่จะให้มัน auto update ได้ เราไม่ต้องไปใช้เสียเวลากับการทำพวก string query อะไรพวกนี้ ก็คือพูดง่ายๆให้มัน clear caching นะครับ ถัดมาต่อก็ทำการแปลงนะครับให้เป็น format JSON นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์เข้าไป คราวนี้ผมจะเริ่มทำการสร้าง UI นะครับ อันนี้ก็อาจจะทยอยทยอยก๊อปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับตัว Next.js เท่าไหร่นะครับ ก็ผมจะใส่เป็น h2 ก่อนแล้วกันนะครับ ที่เป็นส่ง title แล้วก็ตัว runtime นะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น is title นะครับ แล้วก็ runtime นะครับ ตามนี้ อันนั้นก็จะโชว์รูปภาพเลยง่ายๆนะ รูปภาพก็โชว์เหมือนที่เราทำในหน้าแรกนะครับ ก็ผมจะก๊อปนี้มาเลยนะครับปุ๊บ อันนี้ก็คงจะ import นะครับ เจ้าตัว next image เข้ามาที่ด้านบนชุบนะครับ ความกว้าง 800 ความสูง 800 นะครับ class name ก็อันนี้เป็น my ก็คือ margin ทางด้านแนวตั้งนะครับ 12 นะครับทางด้านแนวนอนให้แสดงเต็มหน้าจอนะครับ ความกว้างซอสก็เป็นลักษณะนี้นะครับในเคสนี้ตัวรูปภาพจะใช้เป็นตัว backdrop path นะครับก็ description ก็ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ถัดมาก็คือในส่วนของพวก description นะครับนี่ก็จะมีส่วน overview ก็น่าเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูผลลัพธ์กันนะ ก็จะเห็นว่ามาละ ผมกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ Ant-Man นะครับชึบนะครับ โอเคไหมนะครับ นะครับ ได้ละนะครับ พอครั้งที่ 2 มันจะเร็วขึ้นแล้วนะครับ เพราะมัน caching ไว้แล้ว ครั้งแรกมันไม่ได้ caching แต่ว่ามันก็จะมีการ revalidate นะครับ ทุกๆ10วิก็อาจจะมีการเขาเรียกว่า reload ใหม่นะครับ เอาละนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนอะนะครับคราวนี้อันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่า run ในโหมดที่เป็นโหมด dev นะครับ ถ้าเราอยากจะแบบ run แบบเป็น production นะครับไอ้เคสนี้เราก็สามารถที่ทำการพิมพ์ว่า yarn แล้วก็ build นะครับมันจะทำการ build เป็นโหมด production นะครับผมจะสอน deploy นะครับ แบบเป็นลักษณะของ yarn build นะครับก่อน พอ build ปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะ run ในโหมด production ด้วยคำสั่งที่ชื่อว่า yarn start แต่ว่าตอนจังหวะ build เนี่ยมีโอกาสที่มันจะมี error เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะดูซิว่า error โดนเก็บตกหมดหรือเปล่านะครับ
จำลองแอนดรอยด์
เหมือนจะมี error เกิดขึ้นนะครับ พวกนี้มันจะเวลา build มันจะทำการเช็คค่อนข้างจะละเอียด ก็ที่ตรงนี้เหมือนจะมี error นะครับ ESLint ให้เราใส่ type เข้าไปนะครับ ก็ผม build ทีนะครับโอเคนะครับ คราวนี้จะรอดไหมเอ่ย เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ build ผ่านแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะรันแบบโหมด production นะครับ <coughs> เราก็สามารถใช้เป็นคำสั่งที่ชื่อว่า yarn นะครับ แล้วก็ตามด้วย start นะครับ อันนี้จะเป็นการ run แบบโหมด production เลยนะครับ ปุ๊บ ก็จะไวนะครับ ว่องไววิทย์เลยนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ จะเร็วเลย นะครับ อันนี้เนื่องจากมันโหลดรูปภายในจะช้านะครับ
อันนี้ก็คือหน้า
โอเคไหม
ก็
นะครับ ปุ๊บ นะครับ full screen นะครับ
หน้า แบบ connect เข้ามา
description อยู่ด้านล่างมั้งครับ โอเคนะ เอาล่ะ ก็สำหรับ เวิร์กช็อปนี้นะครับ Next.js App Router แบบขั้นพื้นฐานแล้วกันนะครับ ก็น่าจะจบที่ EP นี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเขาเรียกว่า structure แบบใหม่มากขึ้น ถ้าคิดว่านะครับ คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกัน หรือจะสนับสนุนผมโดยการเข้ามาเยี่ยมชมหลักสูตรผมที่เว็บไซต์นะครับ codemobiles.com ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงผมขออนุญาตขึ้นนะ ก่อนจะจบคอร์สนี้ไปขึ้น ผู้สนับสนุนนะครับ ก็ channel ผมนะครับ ก็ขออนุญาตขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คนที่สมัครมาเป็น Membership นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะ สนับสนุนผมได้นะครับ ในการสมัคร YouTube Membership เข้ามาช่องทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ